ขออะไรก็สำเร็จ ไหว้ให้ดี ท่านยมเมตตา สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ขอให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในวันนี้เรามีวิธีบูชาท่านยมเป็นเคล็ดลับจากคุณหมอปลาย วิธีบูชาท่านยม ไหว้ให้ดี ขออะไรก็สำเร็จ ท่านยมเมตตา โดยคุณหมอปลาย พรายกระซิบ ได้เปิดวิธีที่หลายคนยังไม่รู้ว่าการบูชาท่านยมนั้นทำได้อย่างไร ในวันนี้นะคะ เรามีวิธีการสวดหรือบูชาท่านยมอย่างไร ให้ท่านรักและเมตตา ขออะไรก็สำเร็จ ซึ่งคุณหมอปลายบอกว่า ท่านยมสามารถช่วยคุณได้จริง หากทำถูกหลักวิธี ควรจุดธูปดำ2ดอกเสมอ เพราะควันธูปคือสื่อกลางของเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามใช้ธูปไฟฟ้าหรือธูปหอม แล้วตามด้วยบทสวดบูชาท่านยม ปะโตเมตัง ปะระชีวนัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ซึ่งคุณหมอปลายก็ได้บอกไว้ว่าการสวดแต่ละจำนวนจบนั้นจะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน สวด2จบสำหรับผู้ที่ไหว้บูชาถวายของธรรมดา สวด5จบเพื่อทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สวด7จบเพื่อขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ สวด8จบ เพื่อขอเรื่องเงินทอง โชคลาภ สวด9จบ ขอเรื่องความเจริญก้าวหน้า สวด11จบ เพื่อให้ท่านยมช่วยแก้ของสำหรับคนโดนของ สวด17จบ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว แต่รู้สึกยังมีอะไรตาม อยากให้ท่านช่วยป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น และสวด35จบ หรือ39จบ เพื่อบนบานหรือขอความช่วยเหลือเร่งด่วน และคุณหมอปลายนะคะ ก็ยังแนะนำอีกว่า ควรจุดธูป2ดอก และกรวดน้ำถวายบุญให้ท่านบ่อยๆ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพียงเท่านี้ ท่านก็จะได้สมหวังกับสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้นั่นเอง เหมือนกับที่บอกไว้ว่า ไหว้ให้ดี ท่านเมตตา ขออะไรก็สำเร็จ ต่อไปเรามาอัปเดตข่าวสารจากท่านยมกันต่อค่ะ ล่าสุด ภิกษุณีสุทัศนา หรือคุณหมอปลายพรายกระซิบ เดินทางมาที่ประเทศไทย เผย ท่านยมเตือน ผ่านคุณหมอปลาย ครึ่งปีหลัง กลียุคเต็มรูปแบบ อะไรที่ไม่เคยเกิด ก็จะเกิด เรียกได้ว่าไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ หลังที่ก่อนหน้านี้คนแห่แชร์คำทำนายสนั่น จากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากหมอปลายนวรชา หรือหมอปลายพรายกระซิบ กับคำทำนายที่แม่น เคยทำนายดวงเมืองในครึ่งปีหลัง 2565 ก่อนจะไปบวชเป็นภิกษุณีที่ประเทศศรีลังกา เตือนระวังไฟไหม้ เรื่องน้ำ และระบบการบินทั้งในและนอกประเทศ ล่าสุด ภิกษุณีสุทัศนาได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย พร้อมภิกษุณีเจ้าอาวาสและภิกษุณีพระพี่เลี้ยงจากศรีลังกา เปิดดวงครึ่งปีหลังในปีนี้ ถึงสิ่งที่ท่านยมมาเตือน โดยใช้คำว่า เป็นการพูดคุยกันแบบกันเองว่า ท่านยมเตือนเรื่องไฟและน้ำ ครึ่งปีที่เหลือขอไม่ใช้คำว่าทำนาย สิ่งที่ท่านยมยังบอก ยังเตือนอยู่ ยังเป็นเรื่องไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุ คำว่าไฟปะทุ ขอใช้เลยว่า ระเบิดยังมีอีก น้ำจะไม่ใช่แบบน้ำทะเล แต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า น้ำนอง มาแบบตั้งตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้น คนไทยเตรียมตัวไว้เลย สถานการณ์รอบโลกจะเป็นเรื่องภูเขาไฟระเบิด ประเทศที่น้ำไม่เคยท่วม จะท่วม ประเทศที่เป็นที่ท่องเที่ยว จะเที่ยวไม่ได้ ปีนี้ช่วงปีหลังเป็นปีที่เรียกว่า ธรรมชาติลงโทษ เพราะว่ามนุษย์เริ่มไปก้าวก่ายในสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วเป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด ต้องใช้คำนี้เลย หลายคนเจอแล้วได้ยินข่าวจะรู้สึกผิดหวัง ก็ต้องทำใจ ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด มีโรคใหม่ ส่วนเรื่องโรคภัยยังมีอีก พูดข้ามช็อตไปเหนือกว่า ฝีดาษลิง เพราะว่าตอนนั้นเคยพูดว่ามันจะมี2โรคที่มาใหม่ ตอนนี้เหนือกว่า มีโรคที่เกิดใหม่ น่าจะมาจากของที่ละลายน้ำ น่าจะมาจากพวกน้ำแข็ง เย็น แล้วทำให้เกิดเชื้อตัวใหม่ ที่มันจะเข้ามา ถามว่าป้องกันได้ไหม วัคซีนไข้หวัดใหญ่ กันได้ ความแรงยังไม่เท่าโควิด-19 จะเสียเท่าโควิด-19 น่าจะประมาณ 2-3 ปี อันนั้นคือหนัก แต่ว่าที่จะเห็นช่วง timing นี้ จะมีคนที่เสียหายจากน้ำเยอะ แล้วก็โรคภัยที่ติดตัว แล้วฝังเอาไว้ในระยะยาว มาจากสัตว์ น้องหมาน้องแมว พาไปรับวัคซีนให้ครบ แล้วจะปลอดภัย ระวังเครื่องบินตก ความสูญเสีย ถ้าสิ้นปีนี้น่าจะมาจากเครื่องบิน แต่น่าจะเป็นของต่างประเทศ เหตุการณ์ใหญ่ๆ เหมือนหลายปีที่แล้ว แต่ไม่ได้หาย น่าจะตกหรือมีเหตุอะไรกลางอากาศ มันแย่ลง ทุกทีมันจะดีขึ้น แต่ตอนนี้ เห็นหน้าคุณลุงคุณอาขึ้นมา ก็กลุ้มใจพอสมควร ใช้คำว่ากลุ้มใจเลย มันอาจจะเป็นการรวมตัวกัน ทำอีกขั้นหนึ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่มันกลายเป็นดูดทุกอย่างออกไปจากประชาชน ถามว่าท่านยมได้บอกอะไรที่น่าดีใจไหม ไปอยู่ศรีลังกามา ทุกคนจะเห็นว่าเขาสู้กันสุดขีด แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ คืออายมากที่บอกว่าเป็นคนไทยแล้วอยู่ในศรีลังกา เพราะว่าเขาถามว่าทำไมประเทศอยู่ทำแบบนี้ ไม่มีใครรับแล้ว เอาเขามาทำไม เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือหนึ่งข้อที่อาย หน้าชามาตั้งแต่รู้ข่าวว่าเขาอนุญาตให้มา อันนี้มันก็คือการตัดสินใจที่แปลกๆ แล้วหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจหลังจากนี้ เราก็เตรียมตัวไว้เลยว่า พื้นฐานความคิดเขาคิดอะไรอยู่ แต่คนใหม่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดิมก็จะขึ้นมาเพื่อสร้างความหวัง ถามว่าหวังได้ไหม ภาพดีมากเลยช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะเห็นว่า มันอยู่ในลูปเดิมเหมือนเดิม คริปโตใช่ไหม ยังบอกว่าช่วงปลายปี ตอนนี้น่าจะเป็นพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เห็นนะ ไม่ได้รู้อะไร ใครที่เก็บเงินจีน เงินสด เก็บไม่ได้แล้ว ภาษาจีน สัญชาติจีนสำคัญมาก สกุลเงินเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นดิจิตัลทั้งหมด หรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าเขาปิดประเทศรอบนี้ เพราะปกติหลวงพี่จะต้องอยู่ที่จีนตลอด อยู่ที่จีนเป็นหลัก แล้วพยายามเปิดดวง เพราะอยากจะกลับไปแก้บนว่าเมื่อไหร่จะได้เข้า เขาปิดประเทศเพื่อที่เขาจะพัฒนาทุกอย่าง แล้วเปลี่ยนแปลง จนคนไทยตามไม่ทัน ใครที่ลงทุนหรือทำอะไรกับจีน ลองหาข้อมูลดูว่า สกุลเงินเขาจะขนาดไหน แล้วอีกอย่างที่เคยพูดไว้ เรื่องของสหรัฐอเมริกากับจีน เริ่มแล้ว แต่จะบอกเลยว่า ฝั่งผมสีดำแข็งกว่าผมสีทอง เพราะฉะนั้น สกุลเงิน นักลงทุนทั้งหลาย เตรียมตัวย้ายฝั่ง เตือนสติคนรุ่นใหม่ เตือนสติอยากจะบอกว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ แต่ละคนพยายามหาที่พึ่ง แต่ที่พึ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง อยากเตือนเด็กรุ่นใหม่ว่า อย่าเกี่ยงงาน ทำงานเถอะ อย่าคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจ มันจะ perfect ไปหมด มันจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง อยากให้หยุดความคิดแบบนั้น แล้วก็ดึงสติกลับมาว่า ทุกอย่างเงินที่มันเป็นเงินประจำสำคัญที่สุด อยากรวยหางานเสริม ยังไงต้องมีแบบนี้ไว้ก่อน เพราะว่าโลกมันจะหมุนกลับมาสู่ยุคที่เจริญสุดขั้ว แล้วก็กลับมาสู่ยุค ที่มันต้องกลับมาใช้แมนนวลเหมือนเดิม มันก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันสำหรับเด็กยุคใหม่ อยากจะเตือนสติแบบนี้สำหรับคนที่สูงอายุแล้ว เราตามโลกไม่ทัน ค่อยๆพัฒนา ยังไม่สาย ยังห่วงเรื่องแม่ค้าออนไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ๊งกันอีกเยอะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคำเตือนจากท่านยม โดยผ่านภิกษุณีสุทัศนา หรือคุณหมอปลาย พรายกระซิบ สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณ ภิกษุณีสุทัศนา หรือคุณหมอปลาย พรายกระซิบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ